เพราะผมรู้ระเบียบเนี่ย
ค่ะ
ก็ผมก็เลยโทรไปบอกที่บ้าน
ค่ะ
ที่บ้านก็ ผมก็ไม่รู้ใครยังไม่รู้จักใครเลยสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ อยู่ๆผมก็น้องสาวก็เอา เสื้อมาส่งให้ที่ร้านที่สุขุมวิท
ค่ะ
ร้านผ้าไหมของป้าที่ผมอาศัยอยู่ผมก็ไม่เจอตัว
ค่ะ
แต่เสร็จแล้วอาสุรพันธ์เนี่ยรับของไว้
ค่ะ
เขาเจอผมก็บอกว่าเออหาแฟนทั้งทีหายได้อย่างนี้สิ
<laughs>
ผมก็เอ๊ะ ต้องมีอะไรดีทำไมอาสุรพันธ์ซึ่งเป็นไปอยู่กรุงเทพนาน
ค่ะ
ไปจบเมืองนอกด้วยเขาตาเขามองอย่างนี้เราก็เอ๊ะ เอ้าก็พอดีเสื้อซื้อมาผิด
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าให้ไปไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
ค่ะ
เขาก็บอกไม่รู้ซื้อไงบอกงั้นมาที่บ้านแล้วกันรับอะไรไปไปเลือกซื้อด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยมารับผมเจอครั้งแรกมันเกิดความรู้สึก love at first sight อย่างที่ว่านั้นจริงๆ
ค่ะ
ก็ไปเห็นว่าถูกถูกถูกใจคนนี้ แม่จะบอกคนนี้ใช่เลยครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็ตอนนั้นหลังจากนั้นก็เลย ก็ก็เลยรู้จักกันนะแล้วก็ไปขับรถไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้เปลี่ยนเสื้อ
ค่ะ
เสื้อให้พี่ชายด้วยกัน
ค่ะ แต่ตรงนี้ค่ะที่พอพี่ดาอ่านถึงบทนี้นะคะอ่านแล้วก็ยิ้มนะคะเพราะว่า ท่านด้วยความที่ท่านไม่เคยเรียนกับผู้หญิงท่านหนีไม่เรียนกับผู้หญิงไปเรียนเตรียมทหารนะคะแต่พอท่านเจอคุณอ้อครั้งแรกเนี่ยท่านก็ทำ Love at first sight แต่ว่าท่านก็ทำคะแนนเสียตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
ใช่
เพราะว่า
ปากไม่ดีเป็นคนตรงเวลาพูดอะไรก็พูดตรงๆ
<laughs> ค่ะ
ก็ไม่รู้เพราะว่าคุณอ้อแกก็เป็นคนผู้ใหญ่กว่าวัยเพราะเนื่องจากว่าความจำเป็นบังคับมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้องสาวคนเล็กแต่มีพี่ชายสามคน
ค่ะ ค่ะ
พี่ชายสามคนทโมนหมดเขาก็เลยต้องทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคุณพ่อแม่เยอะแลกแยกกันอยู่
ค่ะ
ก็เลยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคนดูแลบ้าน
ค่ะ
ดูแลเงินทองต้องจัดเบี้ยเลี้ยงให้พี่ชายอะไรทุกคนพ่อตังมอบหมายความไว้วางใจให้
ค่ะ
เราเป็นคนบริหาร
ค่ะ
ก็เลยเป็นผู้ใหญ่ท่าทางก็เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ทั้งทั้งอายุสิบห้ากว่ายังไม่ถึงสิบหกดีตอนนั้นที่เจอกันแล้วก็แต่งตัวก็เป็นผู้ใหญ่กว่าวัย
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ก็เลยบอกนึกว่าเขาเขากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
ผมก็ถามว่าเอ่อมหาวิทยาลัยจะเปิดเมื่อไหร่หรืออะไรทำนองเนี้ยเกี่ยวกับ
เข้า น้องอ้อเข้ามหาลัยหรือยังครับ <laughs> นะคะ
เอออะไรทำนองเนี้ยจำแต่ไปไปคิดไปมองเขาเป็นเป็นเพิ่งจะเข้าเข้าโกงเข้ามหาวิทยาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความว่า แต่ด้วยความว่า <laughs> ยังเรียนเซนโย
เพิ่ง ยังเรียนเซนโยเพิ่งกำลังจะเข้าเปรียบเทียบวันนี้ก็เท่ากับมมห้ากำลังจะขึ้นมห้าเอ้ย
ค่ะ อายุยังไม่สิบหก
โนกำลังจะขึ้นมสี่มสี่ปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ อายุยังไม่สิบหกค่ะ
อายุยังไม่สิบหกดี
ค่ะท่านก็เลยบอกว่าท่านเสียคะแนนตั้งแต่เจอครั้งแรกเลย <laughs> แต่ว่าท่านก็ได้เปรียบเพราะว่าท่านเป็นรุ่นพี่ของพี่ชายคุณหญิงอ้อ
ใช่ ครับ
แล้วเลยทำให้ ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับตรงนี้คือท่านดูแลของท่านมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับก็
ไม่มีใครได้มาวอแวเลย
ก็เรียกว่า อะไรฮะจะว่าเลี้ยงต้อยก็ ก็ก็ใช่จะว่าเฝ้าไว้ตั้งแต่
ค่ะ
เริ่มสาวก็ว่าใช่
ค่ะนะคะแล้วพอท่านได้พบกับคุณหญิงอ้อปุ๊บเนี่ยนะคะตอนนี้ก็บทที่ห้าเขาก็บอกว่า เป็นการเข้ามาสวมเครื่องแบบนะคะพอท่านสวมเครื่องแบบตรงนี้เนี่ยค่ะคือทำหน้าที่คือรับราชการเป็นนายตำรวจตรงนี้มีอยู่คำหนึ่งที่พี่ระซึ้งมากๆเลยค่ะท่านบอกว่าผมค้นพบหน่ออุดมการณ์และมีคำหนึ่งซึ่งซึ้งใจมากเพราะมันปัจจุบันยังใช้ได้ค่ะท่านบอกว่าความจริงกับอุดมการณ์ซึ่งหล่อเลี้ยงความฝันของเรามาตลอดนั้นไม่อาจอยู่ร่วมกันได้
ก็เหมือนกับ ทฤษฎีกับปฏิบัติบางทีเราเห็นเนี่ยเราก็อยากจะเห็น เราอยากจะสร้างความยุติธรรมเราอยากจะสร้าง สิ่งไหนที่มันมันให้กับสังคมเหมือนกัน มัน มันทำยากเพราะว่ามันมี มันมีตัวแปรเยอะบางทีเราก็คิดว่าเราเป็นนักเรียนนายร้อยนะ เราเนี่ย จะวิ่งจะกินจะนอนจะเดินก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดเวลาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดเวลา ก็เราก็มีความปลูกฝังความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตลอด แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่ามัน บางทีเนี่ยโอ้โหปัญหามันซับมันมันมันซับซ้อน อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ การปราบยาเสพติดพอเราทำแบบจริงจังถามว่าได้ผลได้ผล แต่ก็ขณะเดียวกันนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น เศรษฐกิจของบางคนบางกลุ่ม มันเชื่อมโยงกับกลุ่มอิทธิพลบางกลุ่ม มันก็ไปกระทบ เขาก็ต้องไม่ happy กับเรา เขาก็ต้องต่อต้านต่อสู้ แต่ว่าต่อสู้แบบไหนเพราะเขาขายเขาเป็นธุรกิจสีดำ ไม่ใช่สีเทาดำปีเขาก็ต้องสอดต่อต้านแบบเงียบๆซุ่มๆแล้วบางทีรวมๆกันแล้วมันเราก็ ลำบากได้เรื่องของหวยใต้ดินจะขึ้นมาบนดินมันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเราฝันว่ามันจะทำนี้ได้แต่เวลาถึงเวลาจริงเนี่ย มันเจอกลุ่มผลประโยชน์ ซึ่งก็เหนื่อยวันนี้เนี่ยการเมืองไทยสอนผมว่า ต้องให้ยอมรับความดำรงอยู่ของกลุ่มผลประโยชน์ ที่มีอยู่ในประเทศ ไม่ว่ากลุ่มนั้นจะเป็นใคร มันก็เลยกลายเป็นว่า แล้วผมควรจะอยู่ในเส้นทางการเมืองต่อไปไหม เพราะมันฝืนมากที่ยอมรับความดำรงอยู่ของกลุ่มผลประโยชน์ที่มันกัดกินสังคม ทำลายโอกาสประชาชน ทำลายคนจนซึ่งไม่รู้อิโนอิเน ก็ต้องลำบากต้องถูกเป็นเหยื่อของการทำเศรษฐกิจของเขาแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ผมพูดตรงๆว่าถ้าให้ผมทำอีก ผมก็ถือว่าอะไรถูกต้องก็ต้องทำ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ก็อย่าไปทำเลยดีกว่าก็หนีออกไปเลยดีกว่ากลับจากการเมือง นี่คือสิ่งที่วันนี้เนี่ยถามว่าผมทำไมยังติดอยู่กับการเมือง ก็แกล้งผมทำไมอ่ะแกล้งผมทำไมอ่ะไม่ให้ความเป็นธรรมผมผมก็ต้องสู้ให้ความเป็นธรรมมันเกิดเกิดแล้วเนี่ยไม่เป็นไร จะให้ผมทำต่อผมก็ทำไม่ให้ผมทำต่อผมก็ไม่ทำถ้าจะให้ทำต่อก็ต้องยอมรับว่าผมต้องทำในสิ่งที่ มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ค่ะ
ผมพบมะเร็งผมไม่ผ่าตัดผมจะอมมะเร็งต่อไว้เนี่ยผมทำผมรับไม่ค่อยได้ตรงนี้
และวิธีการบริหารของท่านนะคะท่านก็บอกแล้วค่ะว่าท่านเจอมะเร็งท่านต้องผ่าตัดท่านไม่ไปให้ยาเลี้ยงไข้หรือให้ยาแค่ทุเลา ถ้าทุเลาไปแล้วสังคมมันก็ไม่ได้แก้ไข
มัน คือ แต่สังคมในที่นี้คือ body เราทั้งตัวเนี่ยร่างกายเราทั้งตัวเนี่ย
ค่ะ
มันก็อ่อนแอลงทุกวันถามว่าเราจะเลี้ยงเพื่อให้อ่อนแอ
ค่ะ
แล้วในที่สุดก็ตายเร็วอยู่ดี
ค่ะ
หรือว่าเราจะผ่าตัดเลยซึ่งไม่ต้องตาย
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องคิดมันมันหลายละครั้งบางอย่างบางเรื่องเนี่ย เมื่อมันเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ใช่ตัดสินใจได้ลำพังง่ายๆ
ค่ะ
เพราะมันมีมันเกี่ยวพันเยอะ ก็เป็นประสบการณ์นะถึงวันนี้เนี่ยผมตายไปผมก็คุ้มค่า
ค่ะ
เพราะได้เห็นหมดทั้งชีวิตมีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่ามีเงินแล้วมันจะมีทุกอย่างไม่ได้ทำให้เราเราได้มีประสบการณ์เท่าผมได้มาเป็นนายกหกปีนี่มันเห็นอะไรเยอะ
ค่ะ
แล้วรู้อะไรเยอะแล้วก็ยิ่งมามีประสบการณ์เจ็ดปีอยู่ต่างประเทศที่ยิ่งเห็นเยอะรู้เยอะรู้แล้วบางทีก็ต้องต้องปลง
ค่ะ
รู้แล้วบางทีก็ต้อง อดไม่ได้ที่จะต้องแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ดี
ค่ะ ท่านคะแต่ในอดีตนะคะตอนที่ท่านสวมเครื่องแบบแล้วท่านเจอปัญหาอย่างนั้นผู้ใหญ่บอกท่านว่าท่านอยู่สายวิชาการดีกว่า
ตอนนั้นอยู่โรงพักพระราชวังก็ ปรากฏว่า มี ร้านอยู่ร้านหนึ่งเปิด ขายเกินเวลา
ค่ะ
แล้วก็ขายเหล้า
ค่ะ
กฎหมายห้ามตอนนั้นประกาศห้ามได้คณะปฏิวัติสมัยจอมพลถนอมยังมีผลใช้อยู่ กฎหมายห้ามขายเหล้าเกินเวลา
ค่ะ
แล้วร้านนี้เป็นร้านเดียวที่ขายเหล้าได้ในท้องที่แล้วก็เสร็จแล้วก็มาคนเข็นผักเนี่ยมากินเหล้าแล้วตีกันทุกวัน
ค่ะ
เราบอกเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ถูกต้องก็ไปสั่งปิด
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ถูกผู้ใหญ่เรียกพบเป็นแถวเลยว่าร้านนี้เป็นร้านของเมียน้อยของผู้บังคับบัญชาผม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปทำอย่างนี้เลยผมก็เลยบอกเออนี่นะ บางครั้งนี่มันก็จะเจออย่างนี้
นะคะ
แล้วเรา เพราะแล้วพ่อตาผมเรียกมาเตือนว่าผมเนี่ยเป็นควรจะไปอยู่สายวิชาการดีกว่า
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจไปเรียนปริญญาเอกทีแรกก็ยังกึ่มก้ำกึ่งว่าจะเรียนปริญญาเอกดีไม่ดีเรียนปริญญาเอกดีไม่ดีเพราะตอนนั้นเนี่ย ผมผมถูกทาบทาม ให้เป็นสารวัตรหมา <laughs> สารวัตรสุนัขตำรวจ
อ๋อค่ะ
เพราะตอนนั้นใช้ปราบยาเสพติดตอนนั้นผมก็เป็นอายุยี่สิบห้าเอง
ค่ะ
เขาจะให้เป็นสารวัตรละผมก็ว่าตัดสินใจว่าจะไปเป็นสารวัตรตำรวจหมา
ค่ะ
เพื่อทำเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
หรือว่าจะไปเรียนปริญญาเอกต่อดีพอเจอเหตุการณ์ตรงนั้นก็เลยตัดสินใจไปเป็นเรียนปริญญาเอก
ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงคะพณท่านพันตำรวจโทดรทักษิณพูดถึงนายกทักษิณที่ท่านรู้จักพี่น้องประชาชนมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่บทที่หนึ่งมาจนถึงบทที่ห้านะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อบทที่หกนะคะว่าท่านจะพูดถึงเรื่องราวของเรื่องราวของการตกเหวนะคะจุดพลิกผันแล้วท่านจะไต่บันไดขึ้นมาอย่างไรนะคะสักครู่ค่ะ ท่านผู้ชมคะจากการที่ท่านจะต้องเจอกับคำที่ว่า ความจริงกับอุดมการณ์ซึ่งหล่อเลี้ยงความฝันของเรามาตลอดนั้นไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ท่านจึงไปเรียนต่อนะคะและมีเกร็ดนะคะกับการที่ไปเรียนต่อปริญญาเอกของท่านตรงนั้นนะคะท่านเรียนทางด้าน criminal justice นะคะและตรงนั้น ชีวิตของท่านในการไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะแม้ว่าครอบครัวของท่านและทางคุณอ้อนะคะจะมีฐานะที่จะส่งเสียได้แต่ท่านทั้งสองเนี่ยนะคะอยู่ตรงนั้นแบบประชาชนคนธรรมดาอย่างประชาชนคนเดินดินอย่างพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ไปเรียนหนังสือในต่างประเทศนะคะอยากให้ท่านเล่าตรงนั้นนิดนึงค่ะว่าท่านเรียนแล้วคุณอ้อไม่เรียนแล้วก็รู้สึกช่วงนั้นจะมีคุณโอ๊คด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
ก็ ผมก็มีเงินเดือนตำรวจ
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้อยู่ประมาณ เข้าใจว่าร้อยเหรียญ
ค่ะ
ไม่พอแล้วพ่อแม่ก็ ลูกเยอะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นการค้าของพ่อผมก็เริ่มลำบาก
ค่ะ
เป็นหนี้ธนาคารเยอะช่วงนั้น ก็ผมก็เลย ตัดสินใจว่า อ่ะเรียนไปทำงานด้วยดีกว่า
ค่ะ
ก็เลย ไปรับ ส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้า
ค่ะ
ก็ตีห้าต้องไปมัดหนังสือพิมพ์ไม่ได้ตื่นตีตีสี่
ค่ะ
ไปมัดหนังสือพิมพ์แล้วก็ ไปส่งหนังสือพิมพ์ก็ ขับรถแล้วโยนใช้โยน
ค่ะ
ตอนใหม่ๆก็โยนผิดโยนถูกเพราะน้ำหนักมือเรากะไม่ถูก
ค่ะ
ลงไปจับหนังสือพิมพ์โยนหมาไล่บ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องสนุกดีครับ
ค่ะ
มีประสบการณ์ดีพอผมต้องตื่นเช้าต้องไปทำอย่างนั้นทุกวันแล้วก็ได้เงินมาไม่กี่ตังค์ คุณอ้อก็เลยบอกว่าผมทำงานดีกว่าให้ผมเรียนดีกว่าไม่งั้นไม่จบสักทีเพราะว่าผมไปเรียนหนังสือเมืองนอกนี่ไม่เคยได้กลับบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียนจนจบแล้วถึงจะกลับกลับต่อเมื่อจบมันมันต้องประหยัดฮะ
ค่ะ
คุณอ้อก็เลยไปทำงาน อ่าตอนแรกก็ไปทำงานอยู่ที่ไปรับเลี้ยงเด็ก
ค่ะ
นะครับรับเลี้ยงเด็กอยู่พักหนึ่งตอนหลังมาก็พอดีเบอร์เกอร์คิงประกาศรับคนงานก็มาเป็น มาทำงานที่เบอร์เกอร์คิง
ค่ะ
ต่อมาก็ มีประกาศที่ในเมือง ขายของ department store ซึ่งเงินเดือนดีกว่า
ค่ะ
คุณอ้อก็เลยไปทำงานขับรถไปจากที่ผมอยู่เนี่ยไปเกือบชั่วโมง
ค่ะ
ไปทำงาน
ค่ะ
นะครับก็ช่วยกันทำมาหากินเพื่อที่จะทำให้เราเรียนหนังสือได้จนจบ
ค่ะ ค่ะแต่ที่สำคัญนะคะในบทนั้นนะคะท่านมีคำพูดหนึ่งว่า ท่านพลาดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก หก ตุลา หนึ่งเก้า เพื่อนๆท่านอยู่ในประเทศไทยนะกำลังเรียนรักทางการเมืองเรื่องราวการเมืองได้เรียนรักจากเหตุการณ์ตรงนั้นแต่ท่านกำลังเรียนลึกอยากให้ท่านพูดถึงขยายคำว่าเรียนลึกค่ะ
ตอนที่มีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก ตอนนั้นเนี่ยผมได้ทุนไปเรียนปริญญาโท
ค่ะ
ที่เคนตักกี้ผมไปเดือน สิงหา
ค่ะ
เดือนตุลาคมก็เกิดเหตุการณ์ก็เลยพลาดไป
ค่ะ
แต่ก็ตอนนั้นก็ได้ติดตามข่าวสารอะไรทางในโทรศัพท์คุยนู่นนี่พอ หก ตุลา
ค่ะ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
นะครับผมก็เดินทางเดือนกันยายนเหตุการณ์ก็เกิด หก ตุลาคม หนึ่งเก้า ก็พลาดไปอีก
ค่ะ
ในช่วงนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันกับผู้ที่อยู่เมืองไทยก็ ติดตามเหตุการณ์
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรตอนนั้นพ่อต้องยอมรับว่าผมเป็นคนบ้านนอกกลับจากบ้านนอกมาถึงก็เข้ามาอยู่โรงเรียนประจำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรับรู้ในเรื่องของกลุ่มอำมาตย์ในกรุงเทพอะไรนี่จะไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
ไม่เข้าใจแล้วมาเป็นนักการเมืองที่เข้าใจเรื่องนี้น้อยที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเข้าใจ โดยหลักการประชาธิปไตยเข้าใจหลักการประชาธิปไตยเข้าใจว่าเราต้องบริหารงานยังไงแต่ไม่เข้าใจกลไกที่มันเป็นกลไกที่แฝงอยู่ในระบบการเมืองโดยที่เรา อันนี้ต้องยอมรับว่าซื่อบื้อแต่ว่าผมไปเรียนลึกเรียนลึกและเรียนทฤษฎี
ค่ะ
เรียนเรื่องของปรัชญาของระบอบประชาธิปไตยหลักนิติธรรมเรียนเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
เรียนลึกเรียนมองเตสกิโอรูโซจอห์นล็อกโทมัสฮอบอะไรเรียนหมดค่อนข้างจะเข้าใจปรัชญาดีมาก
ค่ะ
ก็เลยกลับไปด้วยอุดมการณ์เรียน Philosophy of Justice เรียนปรัชญาของงานยุติธรรม